โอเคสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องสบายดีเมื่อสักครู่ทุกคนเลยถึงมาเพิ่นเอาเอ่อภาพบรรยากาศเอ่อหมอกเนาะพี่น้องเนาะเมืองหนาว <coughs> เมืองหนาวหรือว่าเมืองหมอกมาให้เบิ่งอากาศหนาวหนาวเบิ่งรถซิ่งก็อายตัวๆดอก <laughs> ลงไปนี่นี่ไก่อยู่ปะลงไปนี่นี่ไก่อยู่บ่ได้พอสุดยอดเลยอากาศหนาวหนาวพี่น้องหนาวขนาดเลยอากาศเย็นปลาตัวมึงนี่มึงหมอกไหลลงมาใส่อ่ะไหลมามาทึกอันหน้าทึกตานะพี่น้องเนาะเจ้าสิย่างขึ้นไหวเต <laughs> บ่ไหวก็ท่าอยู่ลุ่มเนาะโอ้โหแนมบ่เห็นอ่าทิวทัศน์อ่าทางนอกเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอ่าหมอกหลายมันมีหมอกมันมีแต่หมอกก็เลยแนมบ่เห็นก็เลยแนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ยพุ่นทางหน้าผู้แห่งกว้างโปทางหน้าแห่งคักเด้โอ้รถซิ่งขนาดนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> หายไปกับอ่าหายไปกับหมอกเลยได้ยินแต่เสียงรถซิ่งพุ่นขี่ลงไปนี่แหละนี่นี่เลยถนนก็ได้ทางก็ได้ลงไปนี่ โอ้ สุดยอดเลยบรรยากาศ พี่น้อง ว่าอากาศเย็นอากาศหนาวยังให้ทุกคนมาสัมผัสเนาะเป็นเมืองเป็นเมืองหนาวก็ว่าได้ได้พี่น้องไงเพราะว่าเมืองหงสาจุดนี้นะ จุดที่ว่าบ่เพิ่นมานำทางนี่เป็น ถ้าเป็นบ่อยากคิดเลยถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยนะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเมืองไทยนี่แถวนี้น่าจะเป็นอ่า บ้านพักตากอากาศหรือว่าเป็นโฮมสเตย์เป็น รีสอร์ทเมืองหนาวไปเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า แต่ว่าบ่มีผู้ใดมาลงทุนแล้วก็บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านเขาเจ้าตั้งอยู่ตาม จอมดอยเลยนะจอมดอยแล้วก็ฟากนั่นกับภูฟากนี้กับภูอยู่ไหลยวน อยู่บนเขาบนดอยเลยพี่น้องเลยอยู่จอมดอยเลยถนนก็ไต่หลังดอยหลังเขาไปเนาะ ถนนก็สิอ่าไต่หลังเขาไปหมู่บ้านก็อยู่ตามแคมทางแนมฟากนั้นก็เห็นทะเลหมอกแนมมาฟากนี้ก็เห็นทะเลหมอก โอ้สุดยอดเลย แถวนี้ ได้ยินแต่เสียงไก่ขันเนาะ อันนี้น่าซิแม่นต้นอัน ต้นมะขอพี่น้องเลย ที่คนป้ามักกิน โอ้รถซิ่งไปหรือรถซิ่งมาป่ะได้ยินแต่เสียง รถซิ่งไปเนาะ โอเคเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เบ้าเพื่อนเอามาฝากนะถ้าเกิดว่าไปเจอทางหน้าอีกมีอย่างอีกเติมอีกบ่าวเพลินจะแวะให้เบิ่งแล้วก็อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นการเดินทางกลับของบ่าวเพลินถ้าเดินทางช่วงอ่าเช้าสิเจอหมอกเจอหมอกตลอดเส้นทางแบบนี้ก็สิมีหมอกแบบนี้ให้เห็นอากาศสดชื่นท่านเลยบ่าวเพลินหายใจได้เต็มปอด <laughs> หายใจได้เต็มปอดหายใจได้เต็มปากเต็มคำเต็มท้องเต็มพุงเต็มไส้เลยพี่น้องเพราะว่าอากาศมันดีเป็นอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็บ่ได้มีสารเคมีอย่างเจือปนเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่อากาศบ่ได้เป็นพงเป็นพิษบ่ได้มีควันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะพี่น้องอันนี้เป็นอากาศสดๆเลยอากาศสดๆอากาศสดๆเลยของอ่าบรรยากาศของไร่ของสวนทางหลังนี่ก็จะเป็นไร่เป็นสวนไร่ข้าวไร่มะเดื่อยอันนี้น่าจะเป็นไร่ข้าวแต่ว่าเขาเจ้าตัดข้าวไปแล้วนี่อันนี้นี่ไร่ข้าวนี่ตัวนี้นี่ผู้คนก็ไหลไปให้ไปสวนนี่แล้วเนาะมึงแถวทางเทิงอะมืดมืดตื้อๆเลยหมอกหลายจุดที่ว่าเพื่อนอยู่ผัดเป็นแจ้งๆเนาะพี่น้องเนาะนี่จุดเขตนี้นี่เป็นแจ้งๆว่ะเขตนี้ปะขึ้นไปนะครับเป็นมืดมืดหมอกจุดชมวิวจุดนี้เป็นจุดอ่าของเมืองหงสาเนาะพี่น้องเนาะเมืองหงสาแขวงไชยบุรีเขตของเมืองหงสาแขวงไชยบุรีชื่อภูหน่วยนี้ก็จะเป็นภูอ่าภูแรงเนาะพี่น้องเนาะชื่อภูแรง ดอกหญ้าข้างทางเนาะงามงามเบิ่งนี่ ดอกหญ้ากับเต็มไปด้วยอ่าหมอก <laughs> ฝุ่ยดอกหญ้าก็มีแต่หมอกมีแต่น้ำพี่น้องเอ้ยมึงเลยโอ้โหมีแต่น้ำค้างน้ำตกน้ำค้างเนาะติดอยู่น้ำอ่าดอกหญ้านี่งามขนาดเลย สวยงามส่วนหลายก็สิเป็นรถอ่าจากทางฝั่งไทยที่อ่าใช้ถนนเส้นนี้พี่น้องแล่นไปแล่นมาเนี่ยรถไทยหลายรถมาจากเมืองไทยหลายเพราะว่าเขาเจ้าไปเขื่อนไฟฟ้าแล้วก็มาเขื่อนมาตัวโรงงานไฟฟ้าถ่านหินเนาะแล้วก็มาเขื่อนไฟฟ้าน้ำของฮะไปหลวงพระบางก็มาทางเส้นนี้โอ้สุดยอดเลยโบแม่นต้นแขมเด้ออันนี้อันนี้เป็นหญ้าพี่ต้นแขมเป็นต้นนี้พี่น้องต้นแขมเป็นตัวนี้นี่แต่กำลังสิออกดอกเนาะดอกแขมกำลังสิฮอดยามดอกแขมแล้วนี่อีกจักหน่อยก็ดอกแขมก็ออกละโอ้โหเสียวมือลูบเบิ่งมีแต่น้ำรถมาแต่ไสเออรถขับไวได้รถพวกนี้กับพวกกับบ้าพวกนี้มันช่วงล่างมันดีน้องๆเขาจะขับไวโอ้โหสุดยอดเลย <coughs> บ่เพิ่นยังบ่อยากไปพี่น้องบ่เพิ่นยังอยากอยู่อยากอยู่ต่อ <laughs> บ่เพิ่นอยากอยู่ต่อให้หมอกมันหายแล้วก็อยากเห็นวิวทิวทัศน์เอ่อให้สวนเนาะเป็นภูเป็นดอยนะแต่ว่ามันคงจะบ่เห็นดอกประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงพุ่นละจังสิมืดหมอกเท่าที่ว่าเพิ่นสันนิษฐานเบิ่งจนกว่าจนกว่าแดดสิขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะแดดยังขึ้นมาบ่สูง โอเคเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเพื่อนสีกลับบ้านก่อนเดินทางต่อก่อนพี่น้องถ้าเจออย่างเหตุการณ์อันใดที่อยู่ระหว่างทางผมจะอัปเดตให้เบิ่งเอาให้เห็นให้เบิ่งให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นเทียงให้เทียงส่วนเป็นของส้นเผ่ากึมมุหรือว่าเผ่าลาวเทิงนั่นเองพี่น้องรถซิ่งเขาเจ้าก็ขับผ่านไปผ่านมานี่เมฆหมอกเริ่มหายไปเลยได้นี่เริ่มหายไปก็สิเริ่มเห็นภูเห็นดอยแล้วบัดนี้พี่น้องโอ้บักสั้นๆพี่น้องเบิ่งนี่ป่านนั้นก็เจ้าว่าเฮ็ดให้เฮ็ดสวนของอยู่นี่กระตูบได้นี่อยู่นี่อะไรเป็นดอยภูหัวโล้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเอ่อสำหรับผู้ใดอยากอ่ามากางเต็นท์เนาะพี่น้องขึ้นไปกางเต็นท์อยู่จอมดอยนั่นบ่หรือว่ามันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่จุดที่ว่าบ่เพิ่นอยู่นี่ก็ได้คือกันพี่น้องเลยกางเต็นท์นอนได้สบายเลย นอนได้สบายเลยเนาะสามารถนอนได้เลยบ่ต้องห่วงเลยก็บ่ต้องย่านว่าสิเป็นอย่างพี่น้องเลยถ้าเกิดว่ามากันหลายคนก็กลุ่มกันห้าหกคนขึ้นไปเนาะเนาะบ่เป็นอย่างดอกผู้คนทางนี้เพิ่นก็เจ้าสิค่อนข้างที่จะอัธยาศัยดีพี่น้องเลยกางเต็นท์ตื่นสมาจิบกาแฟเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้บรรยากาศตื่นสมาจิบกาแฟแล้วก็เบิ่งกันสาวบ้านสาวไร่สาวสวนเพิ่นที่นั่นเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะสัมผัสกับบรรยากาศสดๆบรรยากาศเอ่อของแท้เลยพี่น้องไอ้บ่ได้มีการปรุงแต่งหยังเลยแล้วนี่ทางนั้นก็เป็นเฮือนเป็นเฮือนเนาะพี่น้องเนาะเป็นตู้มีเสียงไก่ขันน้องแก่นๆอยู่น้องเซลๆพี่น้องเอ้ยเสียงไก่โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเดินทางต่อก่อนเด้อเอาไว้เจอกันเดี๋ยวเพิ่นขอเดินทางต่อก่อนไปก่อนเส้นทางของเพิ่นก็คือไปทางนี้แล้วนี่พี่น้องเมื่อทางนี้เพราะว่าทางนี้เป็นทางเข้าไปในตัวเมืองไชยบุรีทางเส้นนี้ก็สิไปหาเอ่อเมืองเอ่อเมืองหงสาแล้วก็เมืองเอ่อเมืองเงินเมืองคอบเมืองอ่าหลายๆเมืองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับบ่ฮู้หมดเมืองไซเอ้ยเมืองไซสถานคนละเส้นทางละเมืองคอบเมืองเงินเมืองอ่าจากเมืองอย่างเพิ่นกับบ่ <laughs> มันมีหลายเมืองเข้าไปนี่แล้วก็ไปถึงอุดมไซได้เลยนี่ไปนี่ก็จะเป็นตรงข้ามกันก็จะเป็นอ่าจังหวัดน่านพี่น้องเอ้ยเป็นจังหวัดน่านฝั่งไทยเนาะ
คันอักไทยก็ยังบางๆล่ะ จักวิ
กำลังเดินทางกลับพี่น้อง <laughs> โอ้เข้ากับบรรยากาศเลยเสียงเพลงก็ได้ เสียงพิณ โอ้อยู่นี่ก็คักทำเลแถวนี้ก็ได้ จนกว่าสิเพลงจบ
มือสิพักแล้วนี่
<laughs> เอาบรรยากาศสดๆเลย
มันหมดวิวละ
เอาเส้นทางให้เบิ่งนะ เส้นทางให้อันทุกคนได้เห็นได้เบิ่ง เออไปแล้วนะรถปีนเมื่อวานเนาะ
รถตั้งปูนได้หาเนาะ
อืม ไหวบ่
โอ้เห็นหัวรถละ
ไปเลยผมเป็นยัง โอ้โหบรรยากาศ ไปตามป่าตามเขาตามดอยตาม ดงเลยพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจอดมาขอ ซื้อหน่อกล้วยน้ำมา กระเจ้าก่อนพี่น้องเลย เอาหน่อเดียวเพราะว่าหน่อน้อยหน่อเดียว บ่เอาหลายดอก <laughs> เอาไปปลูก เห็นมันงามซะมันก็กินได้แล้ววะเนาะ หมากกล้วยมากสีแดงนะเพราะเพิ่นก็บ่เคยเห็น แถวบ้านเพิ่นบ่มีนะ อันนี้บ่แม่นหมากกล้วยป้าเนาะกล้วยปลูกเนาะ
อืมไว้ปุ๊บ
เออ บ่ต้องเอาหน่อใหญ่ดอกเอาต้นน้อยก็ได้ มัน มันจังเอาเมื่อง่าย
ตัวน้อยๆละ
เออโตโตน้อยๆซ้ำมันแขนนี่นะซ้ำ มีบ่
ตัวน้อยๆต้องมาอ้อมมานี่คือ
เออเอารถเอาหน่อโตไม้ให้ก็ได้ อันนี้เป็นเผ่าม้งป่ะ
อืม
เออเป็นคนม้ง
หอมมุก
แถวบ้านค่อยก็เคยเห็นต้นเดียวแต่ว่าหายไปละบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เขาบ่ปลูกแล้วกูแต่ปลูกเดียว
เออปลูกไว้แต่กกเดียว
อืม
เอาไปลองปลูกแล้วล่ะมันขึ้นลองกินลองเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรเนาะบ่เคยกินได้ ค่อยก็
กินก็เซฟอยู่
แซ่บอยู่แต่มันคล้ายๆมะกล้วยอันทานี่หรือว่าคล้ายๆมะกล้วยอันไข่ มันคือมะกล้วยหยัง
อืม
มันคล้ายๆมะกล้วยงาวนี่บะกล้วยไข่นี่บะ
อืมมาคุยไข่ก็
เออ บ่มีเม็ดเนาะ
อืม
มะกล้วยแดงเขาจะเอิ้น อะเด้ต้นมันก็แดงๆนะ
มันก็ได้เด้งอ้อม มามันก็ได้เด้ง
มากมันก็แดงแต่
อืม
มากก็เป็นสีแดง
มาก็เป็นสีแดง
โอ้อยู่ร่วมผู้ก็มีเฮือนอีกหลังหนึง พี่น้องกันนี่แหละเนาะ อายเอ้ยน้องกันละอยู่นี่นี่เนาะ
เอาเลยเนาะ
ใกล้ๆกัน อยู่นำกัน ได้บ่คือเลือกแท้ มันเป็นหินเนาะ
อืม
ก็เลยสับยะ เอาไปปลูกลองเบิ่ง
อืม ออกมาใหม่มาสีแดงบางอย่าง
อันนี้ให้เจ้าเด้อ
โอ้บ่เอา
เอาแล้วนะ
บ่เอา
<laughs> เอาบ่เอาบะ
เอาไปปุ้นบ่อื่นบ่เอา
ขอบใจเด้อซันเด้อ
อืม
ขอบใจหลายๆเด้อ
ก้อยบ่เอาหยังแหละ
โอ้เพิ่นบ่เอาเงินนำ นี่ได้มาแล้ว ได้นอนหนึ่งขอบใจหลายๆเด้อ ว่าเจ้าเนาะ ภาษามงว่าเจ้า ขอบใจเด้อ เอาเอาเงินไปซื้อขนมมา เอาให้อันไม่เท่าเพิ่นบ่เอานี่ เอาไปซื้อขนมมา
อียามันไม่เท่าอียา
เออไม่ย่าเนาะเออเป็นย่า
เป็นล้าน
อันเอื้อยเพิ่นนี่เป็นเป็นไพ่แม่นป่ะ
โรงเรียนเป็นเขาเรียกกา
เป็นไพ่เนาะเลยต้องเอิ้นแม่ย่าอะ
เอา
เอาเอาไว้ไปซื้อขนมกินซะบ่เป็นหยังดอกเอาเลย โอเคกลับบ้านก่อนป่ะนี่ อันนี้อันนี้บ้านหยังอันนี้ บ้านหยังซื้อบ้าน ฮะ บ้านปาก ปากแก้ว โอ้นี่เด็กเงินกระเจ้ากะอยู่ตามไหล่เขานะพี่น้องเนาะ